สวัสดีครับ ผม Bosschaikamon นะครับ ผมรับบทเป็นพายุครับ
ครับสวัสดีครับ Noeullee ณัฐรัตน์นะครับรับบทเป็นเรนครับ
ครับสวัสดีครับผม Peatwasu ธรครับรับบทเป็นสกายครับ
สวัสดีครับผมฟอร์ดทิติพงศ์ครับรับบทเป็นพระพายครับ
อ่ะพูดถึง character ของแต่ละคนหน่อยค่ะ character ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมเริ่มจากผมก่อนเลยนะ ครับผมก็พายุเป็นหนุ่มสถาปัตย์มาเท่นะครับผมซึ่ง เป็นผู้ที่มีความลับบางอย่าง นะครับ เป็นคนจริงใจเป็นคนอบอุ่นครับผม
ครับก็ตัวน้องเรนก็จะเป็นเด็กเด็กปากแจ๋วครับผมเป็นเด็กที่มีความพยายามสูงครับเป็นเด็กที่แบบสู้ตายเป็นคนที่แบบว่าเวลาตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนี่ยก็จะทำมันอย่างเต็มที่ทำจนกว่ามันจะประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองต้องการครับ
ครับส่วนของผมก็คือเหมือนจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของวาเลนละกันแล้วก็เป็นคนที่สามารถทำอะไรทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแต่ว่าลึกแล้วก็คือเหมือนตัวสกายเนี่ยก็คือมีแผลมีกำแพงในใจเรื่องความรักมากๆเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยตอบรับแล้วก็ไม่ค่อยแบบคุยด้วยเท่าไหร่ครับ
ส่วนผมก็พี่พระพายก็เป็นหนุ่มขี้เล่นครับหนุ่มเจ้าชู้แต่ก็ ลึกๆแล้วเป็นคนที่รัก แฟนตัวเองมากเหมือนกัน
แล้วมีแฟนไหม
ก็รอดูซีรีส์ครับ
อ่ะทำงานกันสี่คนอย่างนี้มันก็จะต้องมีบรรยากาศความสนุกในกองไหนใครคือตัวป่วนประจำกองบ้าง
ตัวป่วน
เราปวดไปกับกอง
ตัวป่วนประจำกองน่าจะคนนี้
ทำไม
ที่สุดแล้วครับ
น้องฟอร์ดน้องฟอร์ด
น้องฟอร์ดมากกว่าเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยเห็นด้วย
จริงๆจริงๆป่วนคนละแบบต้องบอกว่าป่วนคนละแบบ
มากกว่า เพราะว่าของฟอร์ดเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนอย่างที่ผมบอกคือ alert alert มากๆจะวิ่งไปวิ่งมาถ้าเกิดว่าตัวเองแบบไม่ได้มีซีนเนี่ยเขาจะวิ่งไปวิ่งมาเหมือนคุยเล่นกับคนอื่นตลอดเวลาครับก็คือจะอยู่นิ่งไม่ได้เลย
มีนะ
กลัวเหงากันไงผมกลัวแบบบางทีเครียดกันอย่างเงี้ยก็ไปเบนหน่อยให้ทุกคนไม่เครียด
อย่างฟอร์ดเงี้ยคือ energy ฟอร์ดคือเยอะมากไม่ว่าผมจะไปฟิตเนสกับฟอร์ดใช่ไหมฟอร์ดจะแบบโหแรงเยอะมากมี
ล้น
energy อยู่ตลอดเวลาแบบพูดก็เก่ง ทำอะไรก็แรงเยอะตลอดเวลาโหยอมรับเลยครับยอมยอมยอม
ไหนลองชมคนนี้บ้างชมคนนี้เยอะแล้ว
เอ้ย Noeullee เหรอนะ Noeullee เป็นคนที่ ไอ้จริงๆอ่ะทุกคนเชื่อไหมว่าตอนที่อยู่หลังกล้องอ่ะจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับจะเป็นคนที่แบบ alert เหมือนกันเป็นคนที่แบบเฮฮา
แต่ก็น่าจะตื่นเต้น
Keep character
ไม่เปล่าผมเก่งครับผม
character เต้นเต้น
อ่ะพูดถึงซีนที่ต้องมีการแข่งรถหน่อยสำหรับบอสกับฟอร์ดเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับจริงๆซีนแข่งรถอะเราจะไม่ได้ขับเองเพราะอย่างที่บอกมันคือการแข่งซึ่งรถมันเร็วมากๆเราก็จะไม่ได้แข่งเองเพราะว่ามันอันตรายมากๆรถมันแรงแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นพี่สตันท์แมนขับให้ทุกทุกทุกฉากเลยแต่เราจะขับอาจจะฉากที่ออกตัวหรือฉากที่ขับเข้ามาเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเพราะรถค่อนข้างหนัก
ใช่
แพงแล้วก็อันตราย
ใช่ครับแล้วก็รวมถึงทั้งชุดอยากพูดถึงชุดแข่งหน่อยดีกว่าชุดแข่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น
bodysuit เป็น bodysuit ทั้งตัวครับ
bodysuit ที่แบบว่าร้อนมากแบบ ลมไม่เข้าไม่ออกเลยครับทุกคน
เพราะว่าซีนแข่งจะมีทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวัน ซึ่งชุดแบบเนี้ยจะใส่แค่ตอนกลางคืน แต่ชุดที่ใส่ตอนกลางวันมันเป็น bodysuit ที่ใส่ในสนามแข่ง ซึ่งมันอบอ้าวมาก มัน เตานึ่งขนมปังอะ <laughs> อยู่กันในนั้นมันร้อนมากๆ
ครับผม
แล้วเราสองคนเป็นคนชอบความเร็วด้วยหรือเปล่า
จริงๆผมชอบแต่ไม่อยากขับ รู้สึกมันอันตราย แต่ก็เหมือนพอรู้ว่าต้องเล่นอย่างเงี้ย ต้องมาขับ ก็พยายามไปฝึกขับให้คล่องอะไรอย่างเงี้ยให้เพิ่มขึ้นครับ
ครับส่วนผมชอบความเร็วครับผม เร็วแรงจะรู้อะไร จะรู้หัวใจว่า
เฮ้ย
แซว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 
อ่ะถามคนซ้อนบ้างเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกไงตอนซ้อน
ชอบครับเป็นคนชอบซ้อนอยู่แล้วครับ ชอบนั่งรับลมครับ
ได้ตอนนั่งเปล่าเราอ่ะ
ส่วนผมรู้สึกว่าตั้งแต่ถ่ายมา 30 คิวผมได้ซ้อนที่พระพายแค่ครั้งเดียวครับ แล้วก็เป็นครั้งที่รู้สึกว่าผมนั่งรถยนต์ดีกว่าครับ
อ๋อ มันมีใน trailer เมื่อกี้
ใช่
ที่มันแบกโมเดลิใช่
แบกโมเดลไปโรงเรียนไปมหาลัยใช่ครับ
ใช่
นะคะงั้นแล้วถามถึงฉากกุ๊กกิ๊กหน่อยความยากง่ายยังไงของแต่ละคู่
ความยากง่ายกุ๊กกิ๊ก
ฉากกุ๊กกิ๊ก
จริงๆคู่ผม
ถ้าคู่ผมในเรื่องของความกุ๊กกิ๊กอ่ะ
จะเยอะ
จะเยอะแต่ไม่ยากเลยนะครับเล่นแบบ
ต้องบอกว่าค่อนข้างสบายตัวเพราะว่า เวลาไม่ได้อยู่ในซีนเนี่ยเราสองคนก็จะแบบเล่นกันเป็นปกติอยู่แล้วก็เลยเหมือนแบบไม่ได้รู้สึกว่าต้องแสดงอะไรแค่แบบว่าก็เหมือนเราเล่นกันปกติแค่แบบเราอยู่ในซี่นมีคนสั่ง
ใช
action คนสั่ง cut นะอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไม่กดดัน
อ่ะฟอร์ดกับพีทนะ
แล้วนอกจากซีนกุ๊กกิ๊ก
ผม
คะ
เห็นว่ามีซีนที่ท้าทายที่สุดเหรอ
แล้วครับ
ท้าทายที่สุด นี่ยกเป็นซีนที่โดนโอ๊ยไม่ได้ <laughs> พูดไม่ได้พูดไม่ได้
<laughs>
spoil นะ
เล็กๆเล็ก
ไม่มีซีนเป็นซีนหนึ่งที่
อ่า
มีการมีฉากแอคชั่นแล้วกัน
อ่า
ซีนนั้นยากยาก
อ่ะ
ทั้ง
ถามถึงฉากกุ๊กกิ๊กของคู่นี้บ้าง
ๆกุ๊กกิ๊ก บอกเข้าไป
เอาจริงกุ๊กกิ๊กในเรื่องของเรามีน้อยด้วยความที่ น้องเขาใจแข็งแล้วเราก็เป็นฝ่ายที่ต้องจีบตลอดแล้วเอ้ยใจแข็งจังแต่จริงๆอ่ะข้างนอกอ่ะผมแกล้งพีทเยอะกว่าในเรื่องอีกก็เลยแบบ ข้างนอกมันเยอะกว่าเลยทำให้ในเรื่องมันง่ายไปเลยแบบจนแบบเราไม่ต้องเล่นแล้วอ่ะมันข้างนอกมันเยอะกว่าจริง
ใช่ก็เหมือนจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเขาอ่ะก็จะตามจีบตามเล่นตามพี่พีทพี่พีทอยู่ตลอดเวลาซึ่งบางทีก็
ๆน่ารักจัง
น่ารักจัง
เออขอบคุณครับ
ใช่ครับน่ารักจัง
อ่ะงั้นให้แต่ละคนขายความน่าติดตามของบรรยากาศรัก The Series มาหน่อยสิคะ
ครับผมจะฝากเรื่องของการแข่งรถแล้วกันเพราะว่าเป็นซีนที่ยิ่งใหญ่มากๆครับเรา พูดว่าลงทุนมากๆกับการซีนแข่งรถ
ใช่ใช่เพราะทุกซีนแข่งรถเราจำเป็นต้องมีการปิดถนนนิดนึง ซึ่งเราต้องประสานงานหลายฝ่ายมาก พี่ๆต้อง set up ฉากใหม่ทั้งหมดพี่ทีม art เขาเหมือนถ้านัดเรา6 โมงเนี้ยพี่เขาไปตั้งแต่บ่าย 2แดดยังร่มๆเขาต้องไปเซตตรงนั้นให้เป็นสนามแข่งรถกลางเมืองจริง ซึ่งเหนื่อยมากๆรวมถึงยิ่งฉากกลางแดดอย่างเงี้ยพวกผมยังได้พัก แต่พี่ทีมงานพี่ตากล้องพี่ผู้กำกับเนี่ยไม่ได้พักกันเลย ทุกคนตากแดดตั้งแต่ เปิดกองมาทุกคนตากแดดกันทั้งวันทั้งวันทั้งวันจนแบบ ขอบคุณมากๆที่ถึงพอถึงเราตอนเราเล่นอย่างเงี้ยเราอาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่พี่ๆเขาก็แบบเอ้ยไม่เป็นไรพี่ๆพร้อมจะ support พวกเราอยู่น่ารักมาก
จะมีไหม
ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างครบครับผมก็ทั้ง comedy ทั้งแบบดราม่าทั้งแอคชั่นทั้งการแข่งมีทุกอย่างเลยก็ มีทุกอย่างที่ต้องการแน่นอนครับผม รับรองว่าครบรสครบรสเลย
ส่วนของผมพูดเรื่อง part แข่งรถไปแล้ว ผมขอพูดใน part ของ NC บ้างแล้วกัน
อืม
เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้เหมือนของMeMindY เนี่ยมัน พี่เขาจัดเต็มจัดแบบอัดแน่นเรื่องของ NC อยู่แล้ว แล้วซึ่งอยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยมันแบ่งเป็น2 part ระหว่างคู่พายุรักโหมใจกับพระพายหมายฟ้า ซึ่งมันน่าจะมีอย่าเรียกว่าน่าดีกว่า มันมี NC ที่หลากหลายอารมณ์หลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายสถานการณ์อยู่ในนั้นครบทุกรสเลย
ใช่
ซึ่ง น่าติดตามมากๆก็อยากให้ทุกคนได้รอชมกันครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวให้ฝากหน่อยว่าจะมี EP แรกชมกับแฟนๆแล้วก็ฝากซีรีส์เลย
โอเคครับได้ครับ
ก็สำหรับใครที่ดู trailer นะครับ เรามี EP แรกที่จะฉายในโรงภาพยนตร์ แต่ว่ารายละเอียดยังไงเนี่ยเราติดตามทาง MeMindY Official นะครับ ว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่ กติกาเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับว่าเรามีดู
ใช่ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือตอนแรกของเราจะ
ตอนแรก
on air ทางช่อง GMM 25 เวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไปครับ แล้วก็ยังมี rerun หลังจากนั้นทางช่อง YouTube ของ MeMindY Official ด้วยครับผม
เวลา
เที่ยงคืนเป็นต้นไปครับก็หลัง
ครับผม
on air ทางช่อง GMM เสร็จปุ๊บ ก็ on air ทางช่อง YouTube ต่อเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ครับ
ครับฝากด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ับครับครับ